คำว่าสังโยชน์แปลตามศัพท์ว่า เครื่องผูกหมายถึง กิเลสที่ผูกใจสัตว์ หรืออกุศลธรรมที่ผูกมัดสัตว์ไว้กับทุกข์ในสังสารวัฏ เหมือนผูกเทียมสัตว์ไว้กับรถ ซึ่งมี 10 อย่างดังต่อไปนี้คือ ชุดที่ 1 โอรัมภาคิยสังโยชน์ หรือว่าสังโยชน์เบื้องต่ำ หรือขั้นหยาบ มีอยู่ 5 อย่างด้วยกันก็คือ 1. สักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิก็คือความเห็นว่าเป็นตัวของตน ความเห็นที่ยังยึดติดแน่นในสมมุติว่าเป็นตัวตนว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ ซึ่งมองไม่เห็นสภาพความเป็นจริง ที่สัตว์บุคคลเป็นเพียงองค์ประกอบต่างๆ มาประชุมกันเข้า ทำให้มีความ